สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ DokJaan on tour ขณะนี้เราก็ยืนอยู่ภายใน สวนปทุมวนานุรักษ์นะครับ สวนเล็กๆใจกลางกรุงเทพนะครับ อยู่ระหว่าง แพลตินัมประตูน้ำ แล้วก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ สวนแห่งนี้ก็คือ ที่ดินพระราชทานนะครับ สร้างขึ้นมาเป็นสวน สาธารณะ มอบให้กรุงเทพได้มีสถานที่ ฟอกปอด เดินออกกำลังกายพักผ่อนกันนะครับ อันนี้ก็คือดอกบัว ให้สมกับชื่อสวนปทุมวนานุรักษ์นะครับ มีดอกบัวนำด้วยเด้อ มีพนักงานดูแลสวนเรียบร้อยครับกำลังจะรดน้ำต้นไม้ นับว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ ที่ดินตรงนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับเนี่ย ที่ดินทำเลทองเลยแต่เอามาทำสวนให้ประชาชน ได้มีที่พักผ่อนนะครับ รวมทั้งนก สัตว์ต่างๆได้มาพักอาศัย พึ่งพากันนะครับ อย่างนกตัวนี้ก็ <laughs> นกอะไรไม่รู้ครับเนี่ย แปลกๆนะครับ สวยงาม นี่ครับทุ่งหญ้าตรงนี้สวยมากครับดอกหญ้า ก็มีประชาชนมานั่งพักผ่อน เด็กๆวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยาน ในน้ำก็มีปลานิล โอ้โหปลานิลเพียบเลยครับ ต้นโพใหญ่ตรงนี้ร่มรื่น ดีมากเลยครับ มีต้นโพทรงโปกนะครับ ต้นโพปลูกโดย พระเทพนะครับ ปลูกปลูกไว้ตรงนี้ ฝั่งโน้นทางโน้นก็คือ เดอะแพลทินัม ประตูน้ำ ศูนย์ขายเสื้อผ้า แหล่งใหญ่ ของเมืองไทยอีกแหล่งหนึ่งครับ ตรงนี้ก็คืออัศจรรย์เป็นกลมๆเวลาจัดดนตรีในสวนนี่ก็จะนั่งดูได้สบายเลยครับ สำหรับที่กลมๆตรงนี้ ก็มีประชาชนมา เตะฟุตบอลออกกำลังกายครับ <laughs> ใช้เวลาว่างเล็กๆน้อยๆในการ ออกกำลังกายนะครับ ข้างบนก็คือราชประสงค์อาร์วอล์คครับสกายวอล์กเชื่อม ศูนย์การค้าพลาตินัม เข้ากับ ฝั่งทางนี้ครับเกสรพลาซ่าบิ๊กซีราชดำริ และก็เซ็นทรัลเวิลด์ หลังจากนี้ก็คือ คลองแสนแสบ คลองแสนแสบจะมีเรือ คลองแสนแสบวิ่งมา ท่านี้นะครับ วิ่งมาจากโน่นครับบางกะปิ ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองท่าเดอะมอลล์บางกะปิ ก็มาถึง ท่าประตูน้ำนี่แหละครับ เรือเดือนคลองแสนแสบ มีต่อไปถึง ถนนราชดำเนินด้วยนะครับ ต่อกับคลองมหานาค ที่สะพาน ผ่านฟ้าลีลาศนะครับ ก็ไปไกลมากครับคลองนี้ คลองแสนแสบคลองสายสำคัญของกรุงเทพ อีกคลองหนึ่งนะครับ บรรยากาศในสวน เวลา เกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ